ไปอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เกือบ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ วิธีล้างบั้งเหรอ
อะไรเช่นอะไร
พี่ครับ ช่างหม่องกำลังล้าง
มือล้าง มือล้างหน่อยนะ มือล้างอ่ะ
ไฟมัน
ช่างหม่องกำลังล้าง
บ่หลุดสองเลยนี่
ขั้นตอนการยัดใช่ไหมเนี่ย
ขั้นตอนการยัดบอกว่าบ่หลุดสอง
บ่
แม่น
ไอ้ส่งอะไรเนี่ย ที่ส่งไปเลย เช้าที่ออกมาเด้อ กำลังล้าง
เอ้ย เจ้าเบิ่งด้วย ทีมงานขังเชียนอยู่ข้างบั้ง
ขึ้นจำฟ้าลงจำดินมา
ขึ้นไปก็ได้แล้วนั่น 200 นั่นก็
มองกับของนี่ใช่ไหม เด้ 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 ข้างหลังน่ะ
ทางนู้นก็กำลังตำครับ ตำมือ ทางนี้กำลังล้าง ช่างหม่องพันผ้าล้าง ล้าง โอ้ จะล้าง สองบั้งครับ รอ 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 ทำกำลังล้าง
หมอลำ หมอลำขึ้นเลยเด้อ
นั่นดิ ต้องเอารูมันหน่อย
เอารูหน่อย ยายบิดนะ ยายบิดคิ้ว มึงกิน
โอ้ ยูทูบเบอร์มา
บ้านผำไผครับผม ลูกชายมาจากกรุงเทพฯ
ลูกชายครับ ไหนนะ จำนะ
ล้าง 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 ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
มึงขี่ไปเอาอยู่ในตู้เย็นกู อยู่บ้าน
มาเล่นกันนี่ล่ะ
ต้องได้เสียค่าล่างแล้ว
จังไรบัดนี้ว่า
ไหวมันพันนะ
เออได้เสียค่าล่างเขาแล้วพันปี
โอ้ย
ไม่เสียเลยรอบ
บ่เสียหรอกลูกน้องกู ว่ามันกินเขาอยู่บ้านกูว่า
ยังว่าเล่นเงินกันแล้วเอา
ที่เยอะนะ เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
1,500
1,500เอาโอเคเอาโอเค อีกร้อยนึง
เอาไปนะเอามา
ผ่านนะลูกเว้ยผ่าน ผ่าน สั้นมาวะ 120ลง 200อันนี้นอนเปียเนี่ยตัวเดียวนอนเปียเนี่ย มันอะไรเนี่ย
ไปแบกไปฐานบัดนี้ เอาฟาดหัวกันแล้ว แบกไปฐานนู้น เริ่มประจำฐานครับ เอาขึ้นฐาน ประจำฐานครับใส่ฐาน
บั้งนี้ไอ้ทองคำนะครับ
อะไรบ้างนี่ของไอ้ทองคำนี่
บั้งนี้ของไอ้ทองคำ หรือไอ้ดำนะครับ
อันนี้บั้งไฟเท่าไหร่เนี่ย
บั้งไฟหมื่นครับ
หมื่น
แน่นๆเลยแน่นๆเลย
เฮ้ยอ่ะ
เสือกนะเสือกนะ เสือกเงาดีนะ
จับเวลาปะเนี่ยไปเบิ่งกล้องไงเนี่ยจับจับ จับแม่จับแม่ เอาเสือกเนี่ย วันวัน วัน เสือกไว้เนี่ย เสือก เสือกใส่เองเสือกของหลัง
เรามาถอยมาอยู่ไกลๆ นะครับ ห่างจากตรงนั้นประมาณสักเกือบๆ 100 เมตรได้ครับ ณ ตอนนี้ อาจจะซูมแตกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เราถอยมาอยู่ไกลๆ ก่อน เพื่อความปลอดภัย บั้งไฟหมื่นครับ จุดทั้งวันครับ วันนี้ของบ้านผำไผ จุดทั้งวัน เอาครับ เพิ่นเริ่มละ เริ่มละ เริ่มพิธีแล้วครับ เอาน้ำมัน เริ่มเอาน้ำมันลง เอาน้ำมันที่นี่นะครับ เริ่มละ อันนี้เราถอยมาอยู่ไกลๆ นะครับ เป็นบั้งไฟหมื่นนะครับพี่น้อง ถอยมาอยู่ห่างครับ ประมาณระยะทางเกือบ 100 เมตรครับ ที่ผมถอยมาอยู่นี่ แผนกกองเชียร์ครับ แผนกกองเชียร์ เราก็นั่งเชียร์อยู่นู่นครับ แผนกกองเชียร์ แผนกกองเชียร์ รอสักครู่ครับ รอสักครู่หนึ่ง กองเชียร์ก็อยู่ไกลกันครับ ไม่ต้องห่วงครับ เอาละครับ เริ่มจุดแล้วพี่น้อง อ้าว ไปข้างหลังนู้นแล้ว อ๋อ โอ้ ไงกุ๊บ หลังบ้านนายต่ายครับ หลังบ้านนายต่าย บ้านผำไผครับ แล้วแบกไปอีกอันหนึ่งแล้วครับพี่น้อง บั้งไฟหมื่น แบกไปแล้ว ไปประจำฐาน ขึ้นมัด โปรแกรมอะไรตัดต่อครับ
ส่วนมากตัดมั่งไม่ตัดมั่งอะนะ
อ๋อ
เราทำแบบที่ว่า เวลาถ่ายแล้วเราอันนั้นเอา อะไรสต็อกแบบเว้นเอาน่ะ แบบนั้นแบบ
ไปครับ เตรียมลุ้นบั้งนี้กันเรา เตรียมลุ้นกันเลย จะจุดแล้วนะครับพี่น้อง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว
ใช่ค่ะ
มาลุ้นบั้งนี้กัน แผนกกองเชียร์ครับ เปิ้นก็เชียร์กันอยู่นะครับพี่น้อง
เจ๊กุ้งพาม่วนค่ะ เรียกบ้านน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ บ้านน้อยของบ้านผำไผ
ผู้ฟังม่วนนะคะ มาอยู่ที่บ้านน้อยบ้านผำไผค่ะ มาดูกันว่าบั้งไฟบั้งนี้จะขึ้นสวยไหม <laughs> น่าจะสวยนะบั้งใหญ่เนาะ
บั้งไฟหมื่นครับเป็นอันนี้เป็นบั้งไฟหมื่น
ใช่ไหม
ใช่อันนี้บั้งไฟหมื่น
อ๋อหมื่นก่อนแล้วค่อยเป็นแสนเป็นล้านไปเหรอ
ใช่ใช่ครับ ท่อ PVC 5 นิ้วครับเป็นบั้งไฟหมื่น 6 นิ้วบั้งไฟแสน ขึ้นแต่ขนาด
ก็ใช้อะไร
ลงมาแล้วครับลงแล้ว เตรียมแล้วครับ นั่นคนจุด
คุณจุดที่ทุ่นเหรอ
นี่แหละ ไป ไปอีกแล้วพี่น้องบุญนะโอ้สุดยอดเลย
แก
อ๋อเหลือจับเวลา
มากเลยเรากินหลงห้องมันน้ำเพลินอ่ะ
นั่งลุ้นอยู่นู้นผู้ส่องกล้อง กรรมการเราส่องกล้องอยู่นู่นนะพี่น้อง ดูจำนวนความสูง กรรมการนั่งส่องกล้องอยู่นะครับ ภาระที่สำคัญและยิ่งใหญ่มาก ไปอีกบ้างหนึ่งครับพี่น้อง
ไปเลยค่ะบ้างหนึ่งนะคะบั้งไฟพันพี่น้อง
เอาไม่ติดไปแล้วยังไง
อ้าวยังไงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ช่างกำลังขึ้นไปแก้ช่างมองกำลังขึ้นไปแก้ เกิดอะไรขึ้นช่างมองเกิดอะไรขึ้น ไฟไม่ spark
ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยเกือบไม่ทัน
ปล่อยบ่ทัน <laughs> โอ้ยคนลืมค่าแต่เมาหลายเห็นบ่ <laughs>
นี่ของแท้มาแล้ว
ไม่ทันเลยอ่ะ
ของแท้แบกมาแล้วครับบั้งนั้นขึ้น
ของแท้เลยเหรอ โอ้ย
นี่บั้งไฟหมื่นนี่
อันนี้บั้งไฟหมื่นเหรอ
ครับ ขึ้นไปยังไม่ทันสุดเลยมาอีกบ้างหนึ่งแล้วแบกมาอีกบ้างหนึ่งแล้วนี่
เอาบัง อันนั้นบังนั่นคืออะไรอ่ะที่เราจุดครั้งแรกอ่ะ
บั้งไฟพัน
อ๋ออันนี้บั้งไฟ10เหรอ
ซุ้มกรรมการครับนี่นั่งกันอยู่นั่นพี่น้องเลย ไปบั้งไฟหมื่นอีกบ้างหนึ่งพี่น้อง ทาน้ำมันแล้วทาน้ำมันแล้วใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละ รอลุ้นกันพี่น้อง มาแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ ไอ้ยา ขึ้นงามขนาด ตรงดิ้ง